มามา
ครบเซต ก้อยหอย แล้วก็แกงหน่อไม้
ช้อนกลางใครจะ
นี่ครับมือนี้เมนูเรา
เฮ้ยอันนั้นมากิน
ได้เวลากินข้าวแล้วครับ
กินข้าวกันจ้า
ก้อยหอยแกงหน่อไม้ มาครับกินข้าวด้วยกันครับ เจ้านายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออเฮ็ดสวย
เจ้าไม่เฮ้ย
เฮ็ดสวยๆแบบนี้ครับ นักเรียนเฮ็ดแบบได้โรงเรียน
อันนี้ร้านมากินข้าวด้วย
เออมามามา
มาครับ ปากดีมากินข้าวบ่
ค่ะ ยับเข้ามายับเข้ามา
บ่ มายับเข้ามา
เออ
กินครับ
ช้อน
เธอ เด็ดขนาดเลย ชิมน้ำแกง
จืด จืดมือเอาว่ะเอาน้ำปลามาใส่อีกบ่
พอดีนะพอดีนะพอดี
พอดีบ่
แซ่บอยู่ กักอยู่เบิ่งนี่ก้อยหอยป่ะนี่ ปอ
คอยดูเนาะ
ลองดู
ถ้าไม่กินจะเสียใจ
กักอีก
เอ้าอาหารบ้านเฮาเนาะ เอาก้อยหอยบ่
แซ่บแล้ว
เอาก้อยหอยยับมา
กักเลยกัน
อืมอืม
กินเผ็ดได้อยู่ จับ ก้อยหอย
ปักไปใช้เชื่อเด้อ
บ่ได้ไปหาปลาบ่ซิดเบ็ดบ่
ไม่มีเบ็ด ข้าวใหม่ บ่ไหม
แดดนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าก็ได้กินข้าวใหม่ว่ะ เอ้าผู้เฮ็ดหน้ายังบ่ทันได้กินเลย โอ้ เจ้าคือเป็น
อืม
ปลามาให้บ่
อืม
ข้าวยังคอๆธรรมดา
เขาเปลี่ยนเอง
ฮะ
เขาเปลี่ยนเอง เขาให้ค่าหน้า ที่สอบ
มีกินนะ
กินไปได้เนาะ
ฮะ
กินบ่ปานได้ละขายเพราะมันหลาย
หอม
อือฮึ ติ๊กเจ้เขา
เขาเมื่อกี้ข่าวไหม
กินข้าวใหม่เนาะ
ก็เจ้าได้เอ็ด
ไม่เขาก็บ่กิน
มากินข้าวเที่ยง กินข้าวไหม้นี่นะจะนอน
เขาไม่กินแป้งครับว่ะ
แต่ปานนี้ก็อ้วน
อืม
กินแต่เสากับแรง
อืม
เขาให้กินเสากับเที่ยงแรงก็ต้องกิน
เถื่อดึกๆตีหนึ่งซองลุกมากินข่อย
กลางคืนบ่
อืม หิว
บ่กินแล้วอดเอา
บ่ได้ลุกดอก
ข้อยก็บอกอันไหนขออดเอา
อืม
เขาจะกินยามเช้าเขาจะกินได้หลาย
เมื่อมาสองห้องจอกๆกับลุก
อืม ขนมไป ว่าบ่กินก็กินคือเก่าน่ะ
ขนมปังสูตรติดถุงไว้ติดเฮือนไว้
อืม
มันนอนไม่หลับแล้วถ้าหิว
ขนมปังกับนม
อืม
มันอยากนอนมันต้องรับ
ครับ
บ่อยครั้ง แต่จะกินยังไงแม่เนี่ยเพราะแม่
เจ้านายแม่พากินอาหารยังมาจากไหน
บ่รู้
บ่ได้กินข้าว
บ่ฮู้ชื่ออาหาร โอ้กินซื่อๆมันเป็นอะไรอาหารตกกินครับ
กะเพรา
ฮะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
เออหลับผัดกะเพรา
เขาวกล้องบอก
กินข้าวกล้อง
ไม่ให้
แม่เฮ็ด ผัดกะเพราแกงหน่อไม้ตัวได้แซ่บ
หน่อไม้ได้ธรรมศาสตร์เลย มักดูมักดูแบบนี้
ฮะมักอยู่แกงหน่อไม้
ฮะ
มาปากกูกินได้ไหม มาปากกูกินให้แกงมา
เออเออ พวกเขาบ่กินมาได้เด็กงอเขาบ่มัก
คนนี้กิน ปล่อยให้กินเนาะ
กินยับเขา
ขึ้นนะเก่งนะคนนี้
เออ ดึกใส่ดึกใส่โลดอย่าไปสนใจไผจะว่าหยังกะยา
อืม
อิ่มกินอิ่มแล้วไปเล่น
อืม
อืม
ไปเลยบัด
บุญวัดกินข้าววัดเนี่ย
โชคกระโปกหือค่ะ กินผู้เดียวไป
เรียบร้อยครับ
ผู้บ่าวคือนอน
อิ่มแซ่บอร่อย เข้าบรรยากาศบ้านเฮา กลางร่ม นั่งกินใต้ร่มไม้ แซ่บ